สวัสดีครับ มาพบกับ Condodo Studio วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ ห้า อันดับละครเรตติ้งสูงสุดของช่อง สาม HD ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จะมีเรื่องไหนกันบ้างนั้น ไปดูกันเลย อันดับที่ ห้า ดวงใจในมนตรา ละครที่นำแสดงโดยโตโน่ภาคิน ประกบคู่กับนิชาณัฐนิชา ที่มาจับคู่ความรักอมตะ สองพัน ปี สามารถทำเรตติ้งสูงสุดในเดือนกุมภาพันธ์ ไปได้ใน อี พี ที่ สิบ นะครับ ซึ่งสูงไปจนถึง สองจุดศูนย์ เป็นการแตะ สอง ครั้งแรกอย่างสวยงามครับ อันดับที่ สี่ ดาวคนละดวง ละครบูแอคชั่นนะครับผมที่นำแสดงโดยพระเอกเกรทวรินทร์ประกบคู่กับนางเอกบูมสุภาพร รวมโดยป๊อปถากูลและก็มิวลักนารา สามารถทำเรตติ้งสูงที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์ไปได้จนถึง สองจุดหก นะครับผม ต้องมาลุ้นกันต่อว่าจะสามารถทำไปแตะ สาม ได้หรือเปล่านะครับ อันดับที่ สาม พิภพหิมพานต์ ละคร ซี จี สุดอลังการนะครับผมที่ได้พระเอกหลุยส์สกอตมาประกบคู่กับนางเอกแยมมัธิรา เรื่องนี้เพิ่งออกอากาศไปแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นนะครับผมในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งก็สามารถทำเรตติ้งเปิดตัวในอาทิตย์แรกได้สูงที่สุดไปจนถึง สองจุดเก้า เลยทีเดียวนะครับผม เรียกได้ว่าเปิดตัวได้ดีจริงๆเลยครับ มีอนาคตลุ้นต่อยาวๆเลยครับ อันดับที่สอง เทพธิดาปารา ละครเย็นที่นำแสดงโดยพระเอกอย่างกระทิงขุนนรงค์ประกบคู่กับชิปปี้ซิริน ซึ่งนับวันก็ยิ่งเพิ่มความฮาวายป่วงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ยิ่งตอนใกล้อวสานเรตติ้งยิ่งพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนสามารถทำเรตติ้งได้สูงที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์ ไปแตะถึง สี่จุดหก เลยทีเดียวเลยครับ อันดับที่หนึ่ง เมียจำเป็น ละครที่นำแสดงโดยพระเอกไม้วริศประกบคู่กับนางเอกอย่างพายรินดา ที่บอกเลยว่าลาจอไปได้อย่างสวยงามเลยครับ ทั้งกระแสในออนไลน์ แล้วก็เรตติ้งที่สามารถทำเรตติ้งในตอนจบนะครับผม เป็นเรตติ้งสูงสุดไปจนถึง สี่จุดเจ็ด เลยทีเดียว กลายเป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของช่อง สาม ในปีนี้เลยครับ ครับ และนี่ก็เป็น ห้า อันดับละครเรตติ้งสูงสุดของช่อง สาม HD ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีเรื่องไหนที่คุณชื่นชอบกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก่อนจากกันวันนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ